เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศฉบับที่ สิบเอ็ด เรื่องพายุหยินซิ่งนะคะบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนพายุนี้กำลังเคลื่อนตัวไปอย่างช้าๆนะคะทางทิศตะวันตกค่ะคาดว่าช่วงวันพรุ่งนี้และมะรืนนี้ก็จะเคลื่อนเข้าใกล้ตอนใต้ของเกาะไหหลำประเทศจีนและชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางค่ะจากนั้นก็จะอ่อนกำลังลงค่ะเป็นพายุโซนร้อนพายุดิเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงตามลำดับนะคะพายุหยินซิ่งไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยค่ะแต่ว่าใครที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวขอให้ตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเดินทางกันเอาไว้ด้วยนะคะส่วนในช่วงวันนี้และพรุ่งนี้ยังมีร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคใต้ตอนล่างและประเทศมาเลเซียค่ะประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางพัดปกคลุมอ่าวไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบนนะคะก็จะทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งต้องขอให้พี่น้องชาวใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมค่ะ